สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องจูลี่เกมอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำวิธีการหากุญแจเพื่อที่จะมาสุ่มแจ็คพอตกันค่ะ สำหรับใครที่เพชรหมดแล้ว ส่ง cover ให้เพื่อนก็ครบทุกคนแล้ว ไม่มีกุญแจจะสุ่มต่อ จะทำยังไงดี ถ้าคุณยังมีทองเหลือนะคะ ขอแนะนำวิธีนี้เลยค่ะ แต่วิธีนี้นะคะต้องใช้ทองจำนวนมาก คุณจะต้องมีทองเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ซึ่งวิธีการนี้นะคะก็เป็นแนวทางในการที่จะหากุญแจมาสุ่มแจ็คพอตกันนะคะ สำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็ให้เข้ามาที่ร้านค้านะคะ แล้วก็ไปทำการสุ่มจี้เครื่องราง โดยใช้ทอง 40,000 ทองในการสุ่มนะคะ ทุกๆการสุ่ม 40,000 ทอง ก็จะได้คะแนนของขวัญบวก 10 คะแนนนะคะ และสำหรับกุญแจ 1 ดอกก็จะใช้คะแนนของขวัญทั้งหมด 20 ซึ่งเราก็ต้องใช้ทองทั้งหมด 80,000 เพื่อแลกกุญแจ 1 ดอกนะคะ แต่ว่าการจะสุ่มแจ็คพอตแต่ละครั้งนั้น ต้องใช้กุญแจทั้งหมด 5 ดอกกันเลยทีเดียวนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นในการสุ่มแจ็คพอตแต่ละครั้งเราก็ต้องใช้ ทองทั้งหมด 400,000 เพื่อที่จะแลก ในการสุ่ม 1 ครั้งนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่มีทอง เหลือเฟือเหลือใช้นะคะ ไม่รู้จะเอาทองไปทำอะไร สามารถนำมาแลกเพื่อที่จะมาสุ่มได้นะคะทุกคน ไม่แน่นะคะ อาจจะปิดอีเวนต์จากการแลกคะแนนของขวัญมาสุ่มแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ก็ขอย้ำนะคะว่า แนะนำเฉพาะคนที่มีทองเยอะๆเท่านั้นนะคะสำหรับคนทองน้อยก็ เก็บทองไว้ ซื้อตั๋วเล่นดีกว่านะคะ เพราะว่าตั๋วในการเล่นรอบหนึ่งก็ 30,000 เลยนะคะ เก็บทองไว้กันคะแนนด้วยนะคะ สำหรับใครที่มีทองเยอะๆนะคะ เหลือเฟือแบบว่า ทองแบบไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรนะคะ ก็ สามารถนำมาใช้แลกคะแนนของขวัญตรงนี้ได้นะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าสุ่มต่อเนื่องมันจะบวกคะแนนของขวัญเพิ่มให้หรือเปล่า หรือว่าเราต้องสุ่มแล้วออก ไม่แน่ใจนะคะอันนี้ เพิ่งจะทดลอง หรือว่าใครเคยทำมาก่อนบ้าง แต่อันนี้เราเพิ่งรู้จริงๆนะคะ เรารู้แบบโดยบังเอิญนะคะ ก็เลยอยากจะมา แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ เผื่อว่าใครจะใช้เป็นแนวทางในการ สุ่มหา สุ่มแจ็คพอตหาเผื่อว่าจะปิดอีเวนต์อะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะสุ่มให้ทองหมดเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหาต่อเนาะ ก็เราไม่ซีเรียสนะคะกับทองเท่าไหร่ เพราะว่าปกติแล้วเราก็ใช้ทอง รวมการ์ดรวมจี้เล่นตลอดเลยนะคะ เราได้มาอีก 5 กุญแจนะคะ ก็สุ่มได้อีก1ครั้ง ซึ่งก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ